คำว่าเจ้าพระยา
ครับ
หรือว่าซึ่งมีดอกบรรดาศักดิ์
เป็นนี้เป็นบรรดาศักดิ์แล้วเมื่อกี้ยศ
บรรดาศักดิ์เนี่ยก็เป็นการยกย่องอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวดูละครเนี่ยก็จะพอมีอยู่นะเขาก็เรียกสมมติท่านขุน
มี ครับ
มันมีสำนวนโดยเฉพาะนะ
อ่า
ท่านขุนนะแต่ไม่มีใครเรียกท่านหลวงหรอก เขาเรียกอะไร
โอ้
มันมีสำนวนนะ
ก็เรียกหลวงคุณหลวง
ไม่ใช่คุณหลวง
เออเรียกคุณหลวง
ท่านขุน
เออ
แล้วก็คุณหลวงนะ
อ่า
แล้วต่อไป
พันเรียกพันเฉยๆ
พันเฉยๆ
หมื่นเนี่ยอาจจะหมื่นเคยได้ยิน
ไม่จะหมื่นอีกคำหนึ่ง
ไม่เหมือนอีก เอ้าตายห่า
หมื่นเฉยๆเอาหมื่นเฉยๆก่อน
โอ เคหมื่นเฉยๆจะหมื่นก็อีกแบบนึงอีก
นี่ผมว่าพยายามหลักก่อน
โอเค
จะหมื่นเป็นข้อยกเว้นเล็กๆน้อยๆเอาหลักให้ไปรอดก่อนนะ
โอเค อ่ะหมื่นหมื่นเราหมื่นก็หมื่น
หมื่นก็หมื่น นะขุน
ขุนเป็นท่านขุน
ขุนท่านขุน
หลวงเป็นคุณหลวง
ขุนหลวง
อืม เจ้า
พระเป็นคุณพระ
อ่ะคุณพระ
นะพระยา
พระยา
ไม่เป็นคุณพระยา
อ่า
เรียกเจ้าคุณ
เรียกเจ้าอ๋อ
เรียกเจ้าคุณ
เจ้าคุณนี่ให้เข้าใจว่าเป็นพระยาขึ้นไป
พระยา
อืม
นะพระยานะเจ้าพระยานั่นน่ะ
เจ้าพระยาเรียกเจ้าพระยาเรียก
ก็ยังเป็นเจ้าคุณบางทีก็เรียกเจ้าคุณผู้ใหญ่
ยังเป็นเจ้าคุณ อ่า
เจ้าคุณผู้ใหญ่ สมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยเห็นจะไม่กล้าเรียกเลยเรียกก็ไม่ใครไปออกชื่อท่าน
<laughs>
ดูยิ่งใหญ่เกินกว่าจะไปพูดถึงท่านได้
อ่าโอเค
โอเค
ครับ
นี่คือ บรรดาศักดิ์
บรรดา